สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่ง การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้เราเจอกับตัดหน้าแต่หัววันเลย เอาละครับตัดหน้ารูปนี้ จะมีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ ขึ้นมา ตัดหน้าตัวปิดเลยทีเดียวตัดหน้าทรง มาตรฐานนะครับ จะมีตัดหน้าก้ามปูเนาะแล้วก็ตัดหน้า ตัดหน้า โอ้หลายอย่างนะครับหลายชื่อ ขึ้นมาตัวนี้เราก็ บีบไปทรงนี้ <coughs> ส่วนใครที่มีคำถามแต่ละคลิปแต่ละช่วง ที่ท่านสงสัยแอดมินขอความกรุณานิดหนึ่ง ระบุเวลาช่วงเวลาในคลิปด้วยนะครับ อย่างเช่นท่านสงสัยท่าน มีหลายๆท่านชอบถามสั้นๆมาว่า ถ้าเขาเดินนั่นล่ะอ้าวตรงไหนล่ะทีนี้ <laughs> แอดมินปวดหัวเลยนะครับถ้าเขาเดินสิบสี่ สิบแปดล่ะอะไรประมาณเนี้ยแล้วจู่ๆ มันวิดีโอมันตั้งยี่สิบกว่านาทีแล้วมาถามสั้นๆว่าถ้าเขาเดินสิบสี่ สิบแปดล่ะอะไรประมาณนี้แล้วมันอยู่ช่วงไหนแล้วมันคืออะไรคืออยากให้ มันมีที่มาที่ไปนิดนึงเวลาถามเนาะ ถามสั้นเกินไปแอดมินก็หมดปัญญาตอบนะครับอยากจะตอบให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าให้ ให้มันเขาเรียกว่า ให้รายละเอียดกับแอดมินหน่อยว่าที่ท่านสงสัย มันอยู่ในช่วงไหนถ้าไม่เดินช่วงเวลาที่นาทีที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง อ่าถ้าเขาไม่เดินนั่นเดินนี่แล้วเขาเดินนี่เดินนั่นจะแก้ยังไงอะไรประมาณนี้เออ ให้มันเขาเรียกว่า ให้ให้รายละเอียดกับแอดมินนิดหนึ่งนะครับอย่าถามสั้นๆท่านเข้าใจแต่ผมไม่เข้าใจกับท่าน ท่านอาจจะเข้าใจของท่านคนเดียวไง เพราะว่าท่านดูท่านก็จำมาใช่ไหมล่ะ แต่อยากให้ดูระบุช่วงเวลาด้วย นะครับช่วงเวลาแล้วก็ใส่รายละเอียด เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ต่อสองไปเนาะนะครับ ก็แอดมินก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับคำถามไหนหากไม่มีรายละเอียดแล้วแอดมินหาสาเหตุไม่ได้แอดมินจะไม่ตอบนะครับ อยากจะตอบทุกคำถามนะครับผม แต่ให้ระบุช่วงเวลามาด้วยนะครับ <coughs> อ้าวกากบาทออกซะแล้วครับโอ้ยโดนต่อสองแค่นี้ก็กากบาทเนาะคนเรา คือทำไมมันเป็นอย่างนี้เยอะจังเลย คือคือคุณจะไม่ยอมรับความแพ้เหรอแพ้ปุ๊บหนีเลยอย่างนี้เหรอ โอ้ตาย <laughs> เปิดมาก็เจอแล้วครับท่านผู้ชม คือจะไม่ให้ตัวเองแพ้หรือไงถึงจะเล่นต่อก็ไม่เข้าใจนะ จะบ้าตายอ่ะโอเคเดี๋ยวหยุด เวลาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเสียเวลาท่านผู้ชมดูนะครับ กระดานที่สองก็คงจะไม่เล่นแหละ คิดว่า ถ้ามาแบบนี้ สรุปคู่ที่หนึ่งก็เดินแค่กระดานเดียวงั้นผมยกยอดมาเป็น คู่นี้เป็นคู่ที่หนึ่งแทนแล้วกันเนาะนะครับ คู่ที่หนึ่งเดินแล้ว แพ้หนึ่งกระดาน หนีเลยนะครับ โอ้ตาย เดินไปเนาะทีนี้คู่ที่สอง กระดานที่หนึ่งคู่ที่สองนั่นเนี่ย เดินไหมครับเดินไหมเดินตัวเดียวหายไปเลย มา เออว่าจังสั้น เดินเร็วๆโลดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะหนีหมดเขายิ่งชอบคนเดินเร็วๆอยู่ เอฟ ซี ผมเขาไม่ชอบคนเดินช้าซะด้วย มานี่เขาบอกเสียเวลาดู มานี่คู่ที่หนึ่งก็คือ ไม่มี สัญญาณตอบรับ ปลายกระดานที่หนึ่งไปจนถึงกระดานที่สองนะครับก็เลยต้อง ยุติการบันทึก ไม่มีสัญญาณตอบรับ อันนี้เป็นกองโจร แทรกขึ้นไป <coughs> มานี่ โอ้จะมันจะขึ้นมาทำไมหรอก ชาร์จเต็มก็ชาร์จเต็มไปเถอะ แจ้งโทรศัพท์ผมก็ นี่เนาะบางทีแจ้ง แจ้งทุกอย่างไหลก็เลยดูตาลายหมดแล้วทุกวันนี้อะไรก็แจ้งเป็นข้อความขึ้นมาหมด ชาร์จแบตเต็มมันยังแจ้งน่ะ <laughs> เมื่อกี้นี่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วมันยังแจ้งเลย ว่าตายทุกวันนี้ ทันสมัยหลายก็ดูตาลายหมดแล้ว มาครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ มานี่ ขึ้นไปครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับตอนเดินมาช็อตนี้ก็เรียบร้อยเลยโดนสาม อันนี้เห็นเห็นเลยนะว่าโดนหนีอีกซะละ ไม่กินซะด้วยโอ้โห อุตส่าห์จะเอาไปลงซะหน่อยไม่กินด้วย กดยอมแพ้เลย อดเลยครับเมื่อกี้นี้กินสามนะแต่ว่าเขาเห็นแหละ เขารู้เลยว่าเขาโดนนะครับเขาก็เลยกดยอมแพ้เลย มานี่ ขึ้นไป เอารับปุ้มนะครับ รับปุ้ม รับปุ้ม พอดีมีรูปแบบใหม่ในการรับปุ้ม มาให้ดูวันนี้ มาดูกัน เกมนี้จะได้ดูเลย แนวทางรับปุ้มแบบใหม่ เอ้า นึกว่าจะต่อ คู่แข่งดันเดินผิดซะงั้น นึกว่าจะต่อ ตายเลย เสียเซลล์หมดเลย อุตส่าห์จะแนะวิธีการรับปุ้มแบบใหม่ แบบนี้แพ้นะครับ ปุ้มแพ้นะแบบเนี้ย เดินมาทรงนี้แพ้เลย อ่า ปุ้มแพ้ เดินมานี่ อดดูเลย ท่านผู้ชมอดดูเลย <laughs> อดดูเลยงานนี้ อุตส่าห์จะให้ดู ไปไหนดีงานนี้ เข้ากินไปเลย เข้ากินไปเลยดีกว่า มานี่ อืม ขึ้นไป ขึ้นไป เอาไว้เข้ามาดีเว้ย อาจจะไม่แพ้ก็ได้งานนี้ มาดี มาดี ขึ้นไป เขาเร็วนะเนี่ย ถือว่าเร็วนะครับ เดินมานี่แล้ว แป๊บเดียว ไปนี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนี่ครับ ต่อเข้าฮอต เขาอาจจะเข้ากินเรา เข้ากินเรา มานี่ ปล่อย ต้องปล่อยกินฟรีนะครับ ไม่ปล่อยไม่ได้ เพราะว่าเขาหนีนี่แล้ว เราก็ดักฆ่าฮอตไปเลย ดักฆ่าฮอต มานี่ ก็ดักฆ่าไป มานี่ ลงไปเข้าฮอต เอาเลยเว้ย มีลุ้น มีลุ้น โอ้ย ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ ผมกำลังจะไปเข้าฮอต ก็แพ้นั่นแหละครับ โอเค แต่แกก็เกิน <laughs> มานี่ครับ ขึ้นไป มานี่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  ต่อไป มานี่ center ไว้ มานี่ ขึ้นไปครับ เอาต่อไว้ ไปนี่ ขึ้นมา เตรียมต่อสอง เตรียมต่อสองต่อสอง หนีมานี่ ไปบีบกินฟรี เราจะไปบีบกินฟรีหมายเลขสิบเอ็ด ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ โอเค กินฟรีหนึ่งตัว ขึ้นนี่ ไปนี่ครับ ลงไป ขึ้นนี่ ไปนี่ หลบมานี่ ไปนี่ ไปเข้าฮอต ไปครับ กินตัวนี้ดีกว่า หมายเลขยี่สิบสอง เข้ากินฟรี เอาละครับ เขาเล่นเหลี่ยมลายที่จะมาเข้าฮอตแล้ว งั้นเราก็ต่อฮอตเลยง่ายๆตัดความรำคาญ ต่อฮอตเลยอันนี้ก็ เดินนี่เลย ให้กินสอง ให้กินหนึ่งก็ได้หรือกินสองก็ได้แล้วแต่คุณ คุณอยากกินหนึ่งหรือกินสองโอเคครับ มานี่ ขึ้นนี่ ไป มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้น มานี่ ขึ้น เอ้า ผิดนะเนี่ย ผิดเลยแหละ <laughs> ผิดมหันเลย ผิดเลยครับ ผิดเลย ผิดเลย ไม่ดีนะครับ ไม่ดี ไม่ดี อืม เดี๋ยวนะ มันเหมือนจะเข้าแผนเราอยู่ แบบนี้เราต้องปล่อยให้ต่อเข้ามา เข้าแผน ถ้าเขาต่อนั่นแล้วครับ ปล่อยให้ต่อเลย ปล่อยให้ต่อเข้ามาก็เข้าแผนเรา เรายืนนี่ เรายืนนี่เหมือนเดิม เดินได้ตัวเดียวคือยี่สิบหก ยี่สิบสาม ที่เหลือ ที่เหลือเดินแล้วแพ้ นะครับ สิบเก้าแพ้เร็ว สิบแปดแพ้ช้าหน่อย แพ้ปลายกระดาน สิบเก้าแพ้เร็วนะครับ สิบเก้าก็คือเรา ดักตัวนี้เลย สิบเก้าแพ้เร็วหน่อย มานี่ ขึ้นนี่ อย่าไปลองท้ายเขานะ เขาจะต่อได้ เราต้องขึ้น เฮ้ยเดี๋ยว ต่อได้ก็มาได้เป็นไร เออ ใช่ใช่ใช่เลย อันนี้ได้ อันนี้ได้ทุกที เพราะว่าเขาต่อได้ แต่ว่าเขาแพ้เหมือนเดิม มันคน มันคนละเกมกัน <laughs> ไอเราก็ สับสนนะเนี่ย สับสนนะครับ มัน อันนั้นมันอีกตัวหนึ่ง อีกเกมหนึ่ง มานี่ โทษที โทษที ท่านผู้ชม อันนี้ต่อได้ ต่อได้ ตอนนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้แล้ว มานี่ก็ ถอย ยาวๆไปนี่ เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเขาฮอตไม่ได้ มานี่ ดึงยาวๆ มานี่ มานี่ หืมให้กินนะ โอ้เรียบร้อย